สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน HeadlightMag คลิปวันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับผู้หญิงเก่งอีกคนหนึ่งในทีมงานของ Toyota นะครับในโซนของการพัฒนารถยนต์ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง Regional Chief Engineer นะครับที่ในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะเริ่มออกสื่อเห็นหน้าเห็นตามากขึ้นนิดนึงนะครับ ก็นอกเหนือจากพี่เอไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีอีกท่านหนึ่งที่จะมาแนะนำให้รู้จักก็คือ คุณสุวดีสมุทธนานนท์นะครับผมเป็น Regional Chief Engineer ของ Toyota Hilux บี อี วี หรือว่าที่บ้านเราจะเรียกกันว่าเป็น TRAVO-e นั่นเอง สวัสดีครับพี่กิฟต์
สวัสดีค่ะ
เหมือนนั่งคุยกันสบายๆเนาะบรรยากาศก็ก็สบายจริงๆแหละเพราะดูจริงๆ
ได้ค่ะอืม
คืออยากให้ดูbackground ด้านหลังว่ามันก็แบบอืมสบายจริง เป็นอย่างไรมาอย่างไรถึงได้เข้ามาทำงานอยู่ในโตโยต้ากันเออก่อนหน้านี้ทำอุตสาหกรรมอะไรมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าเรียนจบอะไรมาทำอะไรยังไงมาอันนี้ครับคลิปนี้อยากให้เป็นประโยชน์กับบรรดาน้องๆ ที่อยากจะเข้ามาทำงานอุตสาหกรรมยานยนต์
ก็จบตรงมาจากเอ่อคณะวิศวกรรมเลยนะคะ ก็คือจากเอ่อแผนกจากสาขาเครื่องกล
เครื่องกลนะฮะอืม
นะคะ แล้วก็พอจบปุ๊บก็เข้างานที่โตโยต้าเลย
อืมหือ
แต่เป็นที่โตโยต้ามอเตอร์ไทยแลนด์ก่อนก็คือค่ะที่สำโรงทำงานที่สำโรง
อ่าที เอ็มที อืม สำโรง
ก็แผนกที่ทำก็คล้ายๆกับอ่าแผนก Technical Center นะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยทางสำโรงก็จะมีเป็นแผนก
ครับผม
Technical Center เล็กๆ แต่ไม่เชิงเป็น Technical Center ก็คือเป็นอ่า
ครับผมอืม
Product Development ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการ evaluation ของ part ก็หลังจากนั้นเนี่ยตอนนั้นก็จะเป็นเอ่อ
ครับผม
Toyota อ่า ที ที ซี เอ พี นะ Toyota อ่าใช่ที
อ่า ทีที ซีเอ พี
ซี เอ พี ก็คือมาเปิดที่
อืม Toyota Technical Center Asia Pacific อืม
ที่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือมาเปิดปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยอยากได้คนที่เคยทำงานจากโตโยต้ามาก่อนมาบางบางส่วนก็ย้ายมามาทำงาน
อืม อืม ครับผม
ก็คือตอนนั้นตั้งแต่ตอนนั้นก็เลื่อยมาเลย ที่เปลี่ยนเป็นจาก
อืม
ที ที ซี เอ พี นะคะเป็น ที แมป ที เอ็มอ่าแล้วก็ตอนนี้เป็น
อ่า
ที เอ็ม เอ ก็คืออยู่
ที เอ็ม เอ
แล้วก็พอย้ายมาเนี่ยก็คือทำในส่วนของ Material Engineering
อื
ทำมาตลอดก็คือจะดูเรื่องสีเรื่องพลาสติก
ม
เรื่องอ่าการป้องกันสนิม anti corrosion อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือจะดูพวก
อ่านะฮะ
material ไม่ได้ดูเป็นรถนะคะ ก็คือเป็นแผนก material
ทีนี้ในส่วนของเรื่อง material เนี่ยมันมีความน่าสนใจเรื่องหนึ่งเพราะว่าต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือมันก็มีเคสที่ว่าบริษัทรถยนต์หลาย
ค่ะ
ๆ ค่ายก็ต้องพยายามที่ดูเรื่องของต้นทุนกันเรื่องของเรื่องของอ่าสนิมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่หลาย
ใช่
ๆ ค่ายเขา concern ตรงนี้กันอยู่
ใช่ ใช่ค่ะอืม
นะครับจริง ๆ แล้วเนี่ยมาตรฐานของรถยนต์โตโยต้าเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันสนิมเนี่ยในตอนนั้นกับในตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างพี่ อันนี้ผมเชื่อว่าคนหลายคนไม่ค่อยรู้กันหรอกอืม
ไม่ต่าง
อือฮึ
คือเราเราจะมีเราจะมี target ในการ development ของเราก็คือว่าจะไม่ให้เกิดสนิมก็คือประมาณ ยี่สิบ ปี
ยี่สิบ ปีอืม
ค่ะแล้วก็บาง part ก็จะเป็น สิบห้า ปีคือแล้วแต่ความซีเวียของการใช้งาน
อ่า
แต่ว่าเราจะมี target ตรงนั้นนะคะก็จริงๆอ่ะเรื่องของเรื่องของการป้องกันสนิมเนี่ยมันค่อนข้างยาก
อืม อืม
เช่นลูกค้าไปใช้งานในแต่ละพื้นที่ในแต่ละ
นี่อ่า
environment หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทั้งทั่วโลกก็ไม่เหมือนกันอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทีนี้เนี่ยเราก็พยายามจะมีสเปคในการที่จะป้องกันสนิมให้ได้มากที่สุดแต่
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าจนกระทั่งมันต้องเลยมาสักประมาณห้าปีเจ็ดปีสิบปีสิบห้าปีถึงจะเห็นแล้วโอเคว่าถ้ามันมันเริ่มเกิดสนิมที่มันไม่สามารถจะทนได้ตามที่เราตั้งใจไว้เนี่ยเราก็จะมีการปรับปรุงสเปคขึ้นมาอย่างรอบนี้ของตัว
อาถึงจะเริ่มเห็นภาพใช่ อืม
TRAVO-e เรามีการส่งไป Western ยุโรปจากทาง
อืม
จากประเทศไทยอย่างเงี้ยก็ต้องมีการป้องกันสนิมให้ดียิ่งขึ้น
อย่างในประเทศไทยเนี่ย ในในภูมิประเทศในโซนแถบไหนที่ลูกค้ามีโอกาสจะเสี่ยงกับการเจอสนิมได้มากที่สุดบ้าง อันจากจาก research ของพวกพี่เอง เอาเท่าที่แชร์ได้
ในโซนเอเชียไม่ค่อย
ไม่ค่อยเหรอฮะอืม
ค่ะไม่ค่อยมีก็นอกจากว่าเป็นการใช้งานที่อ่าเป็น specific area เช่นอ่าเป็นฟาร์มกุ้งริมทะเลหรือว่าอะไรหรือว่า
ริมทะเล อ๋อฟาร์มกุ้งด้วยอืม
อ่าที่จะเป็นเพราะว่าเขาจะมีพวก chemical บางอย่างอ่ามีสารเคมีบางอย่าง
อ่า อืม
แต่ว่าถามว่าเอเชียเนี่ยในโซน environmental เองของเราเนี่ยจริงๆตามทะเลมันก็ไม่ได้ซีเวียขนาดนั้น
อืม
แต่ที่ซีเวียจริงๆก็จะเป็นทางยุโรป
อืม
เพราะว่าเขาใช้เกลือในการละลายหิมะ
เกลือละลายหิมะใช่ไหมครับอืม
อ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของสนิมค่ะใช่
ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงใช่ไหมครับ อือฮึแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เรามองกันต่อก็คือว่า คือเรารู้ว่าโตโยต้าจะค่อนข้างมีมาตรฐานกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แม้กระทั่งไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาก็มีเหมือนกันนะครับเอ่อเท่าที่ทำงานมาเนี่ยมีเรื่องไหนที่รู้สึกว่าแบบโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าเฮ้ยโตโยต้าเขาซีเรียสได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยมันมีเรื่องไหนที่แบบแบบปิ้งขึ้นมาในหัวตอนนี้ไหม
อ๋อ หลายเรื่องเลยค่ะ
อืม
ตั้งแต่มาทำรถคันนี้ก็คือทำให้นอกจากเราแต่ก่อนเราเคยดูแต่ material ตอนนี้มาดูรถทั้งคันแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ว่ารถเนี่ยมันมีชิ้นส่วนอะไรบ้างมีระบบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ประทับใจในการพัฒนารถเนี่ยก็คือในรถคันนี้ก็คือว่าเอ่อโตโยต้าจะมีแนวคิดในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่า
อ่าอือฮึ
fail safe
อ่า fail safe
อ่าสมมติว่าสมมติว่าอ่าอันนี้อ่าสมมติว่า part ชิ้นนี้หรือ system อันนี้เนี่ยไม่สามารถทำงานได้เขาจะต้องมีระบบ
อืม backup
ในการใช่ในการ backup
อืม
ก็คือว่าสมมติเราทำงานไม่ได้รถช้าลงและหรืออะไรเงี้ยแต่ก็จะมีอีกอีกฟังก์ชันหนึ่งที่คอยรองรับว่า
อืม
ทำให้รถเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนขับหรือว่าคนนั่งนะคะตรงนี้แหละที่ค่อนข้างจะมันเลยทำให้รถโตโยต้าเนี่ยค่อนข้างจะมี
อ่า ครับผมโอเค
cost ที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงเพราะว่าเราเราคิดเราคิดไปเยอะอย่างเงี้ย
มี อ่า อ่า ครับผมทีนี้พอจากส่วนงานของ
อืม
Material Development แล้วเนี่ย
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย เป็นอย่างไรมาอย่างไรถึงได้มาทำ Hilux อันนี้
ก็เขาเขาย้ายมาดื้อๆ
เขาย้ายมาดื้อๆซะงั้น โอ้ พี่ก็พูดตรงเกินนะฮะ ย้ายมาดื้อๆเลยทีเดียวนะฮะ โอเค
ก็ไม่หรอกก็คือมันเหมือนกับว่าเราทำ
อืม
material มาจนกระทั่งทางผู้ใหญ่ก็คงมองว่าอิ่มตัวแล้ว
อืม
อยากจะให้เราลองไปทำอย่างอื่นบ้าง
อืม
ทีนี้เนี่ยพอดีช่วงนั้นเนี่ยมี เอ่อโปรเจกต์ Hilux Revo E
อ่า Revo E
Revo E ขึ้นมาก็คือเอ่อเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างจะสั้นๆ ก็คือเพราะว่าจะต้องรีบทำให้เสร็จตามที่เราสัญญากับทางรัฐบาลไว้
อืม ตอนนั้น Revo E เนี่ยโปรเจกต์มันเริ่มมาประมาณช่วงไหนของปีไหนพี่
จริงๆ เริ่มประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายปี
อ๋อสองพันยี่สิบเอ็ดปลายปีใช่ไหมฮะอืม
ค่ะ อืมแล้วก็เราออกจริงๆ ก็คือ สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าเรามีโชว์ที่บุรีรัมย์ก่อน สองพันยี่สิบสอง
อ่าใช่ใช่ตอนนั้นที่เราที่เราเจออยู่
ค่ะอืม ก็คือตรงนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่เป็นคันแล้ว ก็คือได้ได้รับได้รับหน้าที่ตรงนั้นมาทำนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือทำเรื่อยมาจนกระทั่งถึง
อืม
Hilux TRAVO-e
อ่า ประมาณนั้นนะครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า Hilux TRAVO-e เนี่ย ตัวโปรเจกต์มันเริ่มต้นช่วงประมาณประมาณปีไหนพี่ประมาณ
คือจริงๆก็พอเริ่ม Revo E มาเนี่ยมันก็คือจะเป็น
อืม
base ของตัว Hilux TRAVO-e แล้ว เพราะมันเป็นกระบะไฟฟ้าครั้งแรกของ Toyota เลยนะคะ
อืม อ่า ใช่
ก็คือ
อืม
ที่ที่ region อื่นเขายังไม่เคยทำทีนี้เนี่ยอพอ สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายปีเริ่ม Revo E มาเสร็จปุ๊บ
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็ค่อยๆต่อยอดกันมาจนถึง TRAVO-e
อืม
ก็กึ่งๆว่า Hilux Revo E มันจะเป็นการเป็นรถ trial ทดลอง
อ๋อใช่
นะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนเป๊ะอย่างเช่น
อืม
เราทดลองที่พอดีว่ามีมีการร่วมมือกับทางพัทยาสองแถว
อ่าครับผม
ก็จะก็จะทำแค่เป็นตัวขับหลัง
อ่าครับ
ค่ะขับหลังแล้วก็ออฟโรดไม่ได้แต่พอ
อืม
Travo E ปุ๊บเนี่ยเป็นขายจริงแล้วก็จะเป็นในส่วนของ
อ่า อืม
global customer ก็คือเป็นลูกค้าทั่วโลก
ก็จำได้ว่าเคยมีโอกาสลองขับอยู่ครั้งหนึ่ง หน้านี่อย่างเบาเลย เพราะด้วยความที่มอเตอร์มันไว้ด้านหลังใช่ไหมฮะซึ่งพอมอเตอร์ไว้ด้านหลังปุ๊บเนี่ยพอพอหน้ามันเบาปุ๊บเนี่ย
<laughs> ใช่อืม
downforce มันก็ต่อให้ aerodynamic มันช่วยมัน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 กดหน้าเอาไว้แต่ว่ามันก็ไม่พอใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นจำได้เลยว่าตอนที่ลองขับตอนนั้นเนี่ยยังบอกกับทีมเลยว่าขอสองมอเตอร์เถอะเอออย่างน้อยๆให้มันมีมอเตอร์อะไรสักอย่างมาถ่วงน้ำหนักด้านหน้าไว้ตอนนั้นนะนะเออวันเวลาผ่านไปถือว่าเร็วนะพี่แป๊บแป๊บนี่อ่ะโอ้โหออกมาละ
ใช่ค่ะอืม
นะครับเพราะว่าโครงการนี้เราได้ยินเรื่องนี้มานานมาก แล้วก็เห็นว่าทำกันต่อเนื่องก็ก็เป็นเรื่องที่ดี ทีนี้เนี่ยในตอนที่ทำ Hilux TRAVO-e เนี่ยโจทย์หลักของการพัฒนารถคันนี้เป้าหมายหลักของเขาอ่ะ
อืม
คือการเป็นรถกระบะไฟฟ้าที่ดีในด้านไหนยังไงบ้างในตอนนั้น
ก็คือเริ่มต้นว่าทำไมถึงทำรถกระบะไฟฟ้าก่อนก็คือว่าเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านอาจจะทราบไปแล้วในเรื่องของ
อ่าครับ
multi pathway
อ่า multi-pathway
นะคะ ก็คือพยายามจะทำรถ zero emission ขึ้นมาเลย
อ่าครับ
ว่าว่าที่จะให้ลูกค้ามีทางเลือก
อืม
ทีนี้ทำไมถึงเลือก Hilux เพราะว่า Hilux เนี่ยมีการขายทั่วโลก
อ่า
พอเราลงโมเดลนี้ปุ๊บเนี่ยทั้งทั่วโลกสามารถเลือกไปใช้ได้
อืม อืม
นะคะและพอหลังจาก Revo E มาปุ๊บเป็นการทดลองแล้วเนี่ย TRAVO-e เนี่ยเรามองถึงลูกค้าทั่วโลก
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น โฟร์ บาย โฟร์ สี่คูณสี่ แล้วก็ในเรื่องของ
อ่า
off road เพราะว่ามีการใช้งานตาม
อืม
fleet customer ในต่างประเทศ
อืม
นะคะเป็นหลักแล้วก็มีลูกค้าเหมืองลูกค้า
อืม
fleet อะไรเงี้ยค่ะคือการใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสมบุกสมบันก็คือ
อืม อืม
เราก็เลยมองว่า Hilux เนี่ยเป็นหลักๆของเราก็คือเป็น คิว ดี อาร์ แล้วก็เป็น off road เนาะฉะนั้นเนี่ยรถกระบะไฟฟ้าคันนี้ต้อง
อ่า
off road ได้
คิว ดี อาร์ ก็คือ Quality Durability และ
แล้ว
Reliability นั่นเองนะครับอ่าสำหรับคุณผู้ชมนะฮะเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
Toyota เนี่ยจะพูดเรื่อง คิว ดี อาร์ บ่อยมาก
ใช่
นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย พอเราพัฒนารถมาได้ถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ย มีความท้าทายอะไรที่รู้สึกว่าโอ้โหมันยากจังเลยกว่าจะผ่านไปให้ได้อะไรเงี้ยคือเรารู้ว่ามันมีเยอะแหละแต่แบบมันมีเรื่องไหนที่มันที่เรารู้สึกอือหือแบบ หินจังเลยฉันผ่านไปยากจังเลยเงี้ยเออแต่ฉันก็ผ่านมาได้อะไรเงี้ยมีไหมฮะ
ยากทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยใช่ไหม
<laughs> ทุกอย่าง เพราะว่าการนำแพลตฟอร์มเดิมอ่าแล้วก็อ่าเอามาใส่เป็นเป็นเป็นตัวไฟฟ้าเข้าไปเนี่ย
โอ้ อืม อืม
มัน พูดตรงๆว่ามันไม่ได้ถูก develop มาเป็นรถไฟฟ้าตั้งแต่ต้น เราพยายามจะ
อ่าใช่ครับ
utilize ตัวตัวอย่างแล้วก็ตัว unit ของตัว บี อี วี เองเนี่ยเราก็ไม่ได้
อืม
develop ตั้งแต่ต้น เพราะว่า
อ่า
เสียเวลานานแล้วมันจะต้องมันจะต้องทำเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาเป็นเยอะแยะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามเลือกอันที่เรา
อืมครับ อืมอือฮึ
พอจะมีอยู่แล้ว แล้วก็เอามา combination กันแล้วเป็นระบบไฟฟ้า
อืม ครับอืม
กับตัวรถกระบะเนี่ยก็คือพอเอามา combination กันเนี่ย
อืม
ทุกอย่างมันเลยมี limitation หมด
อ่า
อ่ามีเรื่องของ อ่าตัว อะไรหลักๆคืออย่างตัวเฟรมอย่างเงี้ยนะคะก็คือเดิมเนี่ยมันมีเครื่องยนต์อยู่ข้างหน้า
อืม อ่า
อ่าแต่พอเอาเครื่องยนต์ออกไปอ่าแล้วเราเอามาใส่เป็นระบบไฟฟ้าแทนเนี่ย
อืม อืม
อย่างเรื่องของการชน
อ่า
อ่าเทศการชนอย่างเงี้ยมันก็จะชนยุบเข้ามาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยฉะนั้นเราต้องทำให้ตัวเฟรมเนี่ยแข็งแรงขึ้น
เยอะเยอะมากอืม อ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีการคิดตรงนั้น
ืม
แล้วก็ในเรื่องของระบบต่างๆที่มันจะต้องเป็นระบบของตัวตัวรถกับตัว
อืม ครับ
unit ตัว บี อี วี unit เนี่ยที่มาเข้ากันเนี่ย
อืม
คือมันเหมือนกับว่าคนละโลกแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยมันจะมีทุกอย่างในเรื่องของ performance ที่เป็นรถไฟฟ้าคันแรกกับไฟฟ้าคันแรก
อ่า อืม อืม อืม
ก็ performance บางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยพอเราเรามา
อ่า
test ปุ๊บเจออ้าวอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยความยากของมันเนี่ยมีมีมาเรื่อยๆตลอดเลยตลอดการเดินทางของรถคันนี้เลย
อืม อ่า ตลอดการเดินทางใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเรารู้ว่ามันมี Revo E แล้วก็จบ Revo E ทีนี้ตั้งแต่วันเริ่มต้นของ TRAVO-e จนถึงวันที่ออกขายเนี่ยระยะเวลาในการพัฒนาของมันทั้งหมดอยู่ที่ประมาณกี่ปีฮะเอาเฉพาะ TRAVO-e ประมาณ
ประมาณสี่ปี
สี่ปีใช่ไหมโอ้ยก็ถือว่าเร็วนะสำหรับ
ค่ะ
New Product เพราะปกติ Standard Toyota ต้องมีประมาณหกปีขึ้นประมาณนั้น
แต่เราไม่ได้ new develop ทั้งหมดอ่าอืม
อ่าก็คือมียก part ยกของจาก Revo E ต่อเนื่องมาด้วยแล้วก็ develop ต่อเนื่องกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยสำหรับการเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกแน่นอนละว่ามันอาจจะยังมีจุดที่อาจจะยังไม่ได้โดนใจลูกค้าซะทีเดียวซึ่งอันนี้เราก็ยอมรับเราก็รู้กันอยู่นะฮะคนทำรถก็รู้กันอยู่มันก็จะมีหลายๆข้อจำกัดอย่างเช่นเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าใช่ไหมฮะหรือเรื่องของการชาร์จไฟ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีเนี้ยอย่างเช่นเรื่องมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถแยกชุดได้แยกซ่อมได้แยกอะไรได้แต่ในขณะเดียวกันก็คือมันก็จะมีบางชิ้นส่วนที่แชร์กับ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ อย่างที่เราทราบกัน
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้เหตุผลของการที่สเปคของรถออกมาเป็นอย่างตอนเนี้ย อ่ะพอจะอธิบายนิดนึงได้ไหมฮะว่ามันอะไรยังไง
ก็ อย่างที่เรียนให้ทราบไปก็คือว่า
อืม
เราเราเราคิดว่ารถกระบะไฟไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือรถกระบะ
อืม
ฉะนั้นการใช้งานค่อนข้างสมบุกสมบุกสมบัน
อืม
สิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญสำหรับรถไฟฟ้าก็คือตัวแบตเตอรี่
อ่าแบตเตอรี่ครับอือฮึ
อ่าตัวแบตเตอรี่เราพยายามจะไม่ให้กระทบกระเทือนมาก เพราะว่า
อืม
มันเป็นแหล่งจ่ายไฟก้อนใหญ่
อ่าครับอืม
นะคะทีนี้เราต้องการ protect แบตเตอรี่ตรงนั้นแหละ ทีนี้รถกระบะ
อืม
protect แบตเตอรี่ต้องว่าเราพยายามจะป้องกันการกระทบกระเทือน
อืม
เพราะว่าเราใช้งานอย่างสมบุกสมบันเนี่ย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราก็เลยตัดสินใจที่ให้อยู่ในเฟรม
ใช่
พออยู่ในเฟรมปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเรามี
อืมอืม
space ที่จำกัด
อ่าครับ
เราพยายามจะ maximize ในการใช้ตัวแบตเตอรี่เซลล์หรือว่าโมดูลให้มากที่สุด
อืม อืม
แล้วณตอนนี้แต่ว่าก็คือตอนนี้มันทำได้เท่านี้อยู่
อืมฮะอืม
นะคะ คือจะเพิ่มกว่านี้เราต้องคิดถึงเรื่องเรื่อง cooling ด้วย
อ่า
ว่าเราสามารถระบายความร้อนได้เท่าไหน
การระบายความร้อนเป็นเรื่องสำคัญของแบตอ่าใช่อือฮึ
ใช่ ค่ะเพราะว่าจะทำให้แบตเตอรี่ยืดอายุการใช้งานได้อย่างนี้ค่ะแล้วก็เรามีการปกป้องถ้าตามที่ทุกท่านอาจจะทราบก็คือเป็น Diamond Guard ก็คือ
อ่าแล้วมันกาดเป็น
ปกป้องแล้วปกป้องอีก
อ่าเป็นเป็นโครงสร้างก้างปลาอยู่ข้างล่างแปะโป๊ะเข้าไปใช่ไหมแล้วเชื่อมติดยึดกันเข้าไป
ค่ะ ค่ะแล้วก็ ใช่
แล้วก็เห็นบอกว่าตัวเฟรมของ TRAVO-e เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงก็คือมันมีความแตกต่างจากเฟรมของ Hilux ปกติ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นอาจารย์สุรินทร์แกแชร์บอกว่ารู้สึกต้องมีเปลี่ยนทั้งเฟรมหลังด้วยชิ้นหลังด้วยมีคอตรงนั้นตรงนี้ไปเสร็จประมาณ
ใช่ใช่
สิบสาม สิบสี่ ชิ้นประมาณนั้นก็อันนี้ตัวเลขถูกใช่ไหมสิบสาม ชิ้นด้วยไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะอืม
อืมก็ถือว่าเยอะอยู่
เพราะว่าเพราะว่าเราต้องเอาเอาแบตเตอรี่ใส่ลงไปตรงกลางฉะนั้นเนี่ยอ่าอันที่มันเป็นอ่าช่วงล่างที่เฟรมเฟรมในส่วนที่เป็นรถเครื่องยนต์เดิมเนี่ยค่ะมันก็จะไม่สามารถใช้ได้ทั้งหมดแล้วเรามีมอเตอร์
อืม อ่า อ่า อืม
เอ่อน้ำหนักเยอะอยู่ทั้งหน้าทั้งหลัง
อืม อืม
เราก็ต้องอ่าทำตัวเฟรมให้มันมารองรับน้ำหนักตรงนั้นด้วยนะคะอืม
อืม คิดว่าแนวทางหลังจากเนี้ยในใน generation ต่อๆไปหลังจากเนี้ยคิดว่าถ้าอยากจะทำ Hilux TRAVO-e กันให้มันดียิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกจากปัจจุบันเนี่ยเราอยากจะโฟกัสไปที่จุดไหนมากที่สุด
ค่ะ ตอนนี้เราเราเรา target รถไฟฟ้าเนี่ยพยายามจะให้เท่ากับรถตัวดีเซล
อืม รถดีเซลอ่า
เพราะว่าการใช้งานของกระบะไฟฟ้าค่อนข้างหลากหลาย แต่ถามว่า
อืมอืม
ในการที่จะมา replace ทั้งหมดเนี่ยน่าจะทำได้ยาก
อืม
เพราะว่าการใช้งานหลากหลายมาก
อ่ายาก ใช่
ทีนี้เนี่ยตอนนี้เราทำได้มาถึงเลเวลหนึ่งจุดหนึ่งที่สามารถทดแทนการใช้งานของรถเครื่องยนต์ได้ใน scope หนึ่ง
อ่าครับผมอืม
ทีนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้มันเพิ่มมากขึ้น
อืม
ในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของ range ที่ทุกคนติดใจเนาะแล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักบรรทุกในเรื่องของ towing ซึ่งเป็นหลักๆของตัวรถกระบะ
อ่า อืม อืม อ่าครับผม
จริงๆออฟโรดคิดว่าเราน่าเราทำได้ดีระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าในเรื่องของ
อืม
range แล้วก็เรื่องของน้ำหนัก payload แล้วก็ towing เนี่ยยังยังได้น่าจะต้อง
อืม ได้อีกกว่านี้อ่า
น่าต้องต่อยอดต่อไปอีกค่ะ
ได้ครับ อ่ะทีนี้ ในแง่ของการไป survey ลูกค้ามาเนี่ย ความต้องการของลูกค้าที่ใช้รถกระบะไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยากให้พี่กิ๊ฟแชร์ว่าคนไทยกับฝรั่งเขาคิดและเขาใช้รถกระบะไฟฟ้าต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ต่างกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าอ่าต่างต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นการใช้งานจริงๆ
อืม อ่าครับ
เป็นแบบ work use จริง ๆ นะคะก็คืออย่างเช่นออสเตรเลียเนี่ยก็คือ
อืม อืม
อ่ารถกระบะไฟฟ้าเหมาะกับใครก็คือ
อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็คือจะเป็นลูกค้าเหมืองอ่าในเหมืองนะคะคือใช้ในเหมือง
อืม
Heavy เฉพาะในเหมืองนะคะแล้วก็อ่าแต่ถ้าอย่างเป็นยุโรป
อ่า ครับผมอือฮึ อืม
ในส่วนของยุโรปก็จะมีเหมืองด้วย แล้วก็จะมีที่เป็นอ่าลูกค้า
อ่า
fleet ที่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้ในโครงโครงการหรือโปรเจกต์ที่เขาไปประมูลมา แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยเขาเริ่มที่จะเข้มงวดในเรื่องของ zero emission ในเรื่อง carbon neutral อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับผม โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นความต่างอย่างหนึ่ง
อืม
คือหลายๆคนก็จะถามว่าฉันทำเอา Hilux TRAVO มาทำไฟฟ้าทำไม มันมีเหตุผลรองรับอยู่ตรงนี้
อืม
นะครับ ก็คือเสิร์ฟทั้งตลาดในเมืองนอก แล้วก็เสิร์ฟตลาดในเมืองไทย
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเป็นตลาดพวกลูกค้าองค์กร ลูกค้า fleet
ใช่
แล้วก็อาจจะมีลูกค้าที่เป็น เอ่อ individual use ปะปายบ้าง
มีค่ะมีอืม
อ่ะทีนี้ทำงานกับ Toyota มาตอนนี้ทั้งหมดกี่ปีแล้วนะ ไม่แน่ใจประมาณ
อ่ายี่สิบสี่ปี
ยี่โอ้โห ยี่สิบสี่ปี นี่ก็ไล่เลี่ยกันกับผมอยู่ในวงการนี้เลยนะเนี่ย
<laughs>
องค์กรอย่าง Toyota เนี่ย
ค่ะ
ให้อะไรกับเราบ้าง เช่นเรื่องของประสบการณ์ เรื่องของ เอ่อ การทำงาน เรื่องของการเรียนรู้เนี่ย หลักๆเนี่ย องค์กร Toyota เนี่ยให้อะไรเราบ้าง
ทำมายี่สิบสี่
อันนี้
ปีจะยี่สิบห้า
อืม
ปีแล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นคนโตโยต้าไปละฉะนั้นบางทีจะไม่ค่อยเอ๊ะเราเราได้อะไรจากโตโยต้ามาเหมือนกับว่าเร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 ียนรู้กับทุกอย่างนะคะ
อืม อ่า อืม อืมครับผม อืม
อ่าแต่ว่าหลักๆเอ่อหลักๆเนี่ยสำหรับเฉพาะการที่มาลงในโปรเจกต์นี้และกันในการ
อืม
develop รถคันนี้เนี่ย
อืม
เอ่อสิ่งที่เอ่อทำงานตรงนี้แล้วรู้สึกว่าโตโยต้าเนี่ยค่อนข้างจะแข็งเรื่องนี้คือเรื่องของอ่าทีมเวิร์ก
อืม อ่า ครับ
รถคันหนึ่งไม่ได้ทำมากันได้แค่คนเดียวหรือสองคนหรือว่าต่างคนต่างทำ
ครับ
คือมันต้องร่วมมือกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่าในส่วนของ
อืม อืม
development ในส่วนของ
อ่า
marketing
ครับผม
ในส่วนของถึงแม้จะเป็น account เองอะไรก็ตามคือเหมือนว่า
อืม
รถหนึ่งคันหรือทำขึ้นมาหรือทำเอ่อ
อืม
product ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เรามองไม่เห็นเยอะว่าคนที่ทำงานเนี่ย
อืม
โอ้จริงๆมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็น engineer ร้อยกว่าคนที่ไทยหรือว่าที่ญี่ปุ่นอีก
อืม อืม อืม
คือรถทุกชิ้นส่วนในรถทุกระบบในรถนะคะมันจะมีคนที่รับผิดชอบอยู่ฉะนั้นทุกคนจะต้องร่วมร่วมมือกันถึงจะขึ้นมาเป็นรถได้
อืม อ่า อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีปัญหาอะไรอย่างที่บอกก็คือว่า developer คันนี้มีปัญหามาตลอดมันเป็นไม่เป็นปัญหาก็คือว่าจะมีความยากมาตลอด
อืม อ่า
ฉะนั้นเนี่ยความยากตรงนี้มันจะถูก
อืม
take action แล้วก็ cover แล้วก็ทำให้มันผ่านมาได้เนี่ยด้วย
อืม
teamwork ทั้งนั้นเลย
อา ครับผม
ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นคือ Toyota เนี่ยคิดเยอะ
อา
คิดเยอะรถ develop หนึ่งคันเนี่ยจะต้อง
อืม
โหจะต้องมีการใช้งานยังไงเพราะว่าเนื่องจากว่า Toyota มีการมี experience ในเรื่องของการทำรถมานาน
อา ใช่ครับ
ลูกค้าใช้ลูกค้าเคลมลูกค้ารับ
อืม อืม
issue อะไรเงี้ยคือเราก็จะมีหมดเราก็จะมีการ
อืม
reflection reflection
อา ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาตัว reflection นั้นอะมาเรียนรู้แล้วก็พยายามจะทำไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกอันนี้คือการแก้ปัญหาของ
อืม อืม
Toyota ฉะนั้นเนี่ยในการ develop อะไรสักอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะคิดในรอบๆเลยว่า
อืม
เออมันมีความอันตรายตรงไหนไหมมีความเสี่ยงตรงไหนไหม scene ไหนที่ลูกค้าจะใช้งานเป็นยังไง
อา
ตรงนี้ที่ Toyota เนี่ยค่อนข้างใส่ใจ
ครับผม
อืม
โอเค เอาล่ะครับ ทีนี้มาถึงช่วงท้าย ๆ มันก็มีคำถามอย่างหนึ่งสำหรับน้อง ๆ คุณหนู ๆ ที่อยากจะดู อ่า ดูว่า เฮ้ย แบบ <tsk> อาชีพนี้มันน่าสนใจจังเลย ฉันเป็นคนชอบรถ ฉันอยากจะทำรถอะ เออ ในฐานะของคนที่ทำงานจริงอยู่หน้างานเนี่ย
ค่ะ
คนที่จะทำรถได้ คนที่จะเป็นวิศวกรสร้างรถยนต์ได้เนี่ย ต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้าง ใน ใน ในความคิดของพี่กิ๊ฟ อืม
อืมก็เอ่อจริงๆแล้วก็อืมจริงๆเป็นใครก็ได้
อืม
ไม่จำเป็นว่าโอ๊ยฉันไม่ชอบรถแล้วฉันจะทำงานไปตรงนี้มันมันมันไม่ขนาดเพียงแต่ว่า
อืม อืม
ขอให้มีความสนใจในในสิ่งที่เรากำลังจะทำ
อืม
ตั้งใจในสิ่งที่เราเอ่อได้รับงานหรือมอบหมายมาและเราก็เอ่อตั้งใจศึกษา
อืม อืม อืม
อ่าอย่างอย่างอย่างอ่าอย่างกิ๊บเนี่ยย้ายมาจากทาง Material มาทำรถทั้งคันเนี่ยโอ้โหตอนแรกนี่ไม่รู้เรื่องเลย
โอเค อืม
แต่ว่าเราต้องพยายามทำโปรเจกต์ไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยว่าแต่ละส่วนมันคืออะไรอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับอืม
ตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคนทำงานทุกคนคิดว่าอาจจะไม่ใช่บริษัทรถยนต์อย่างเดียวอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างก็คือถ้าสมมติว่าเราสนใจในสิ่งที่เราจะต้องทำแล้วก็ถ้าเราตั้งใจตั้งใจศึกษามันทุ่มเท
อืม อืม ครับ
ให้เวลากับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าไปทำงานตรงไหนก็ได้รวมถึงที่รถยนต์เนี่ยก็จะสามารถทำให้รถยนต์เนี่ยออกมาสู่ลูกค้าเป็นรถยนต์ที่ดีได้
ครับ โอเค เอาละครับ งั้นในช่วงสุดท้ายนี้ฝากผลงานตัวเองไว้หน่อยไหม ในอ้อมอกอ้อมใจ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าสักหน่อยนะ โอเคอ่ะ
<laughs> ก็
มา
ก็ Hilux TRAVO-e นะคะก็อ่าอย่างที่เมื่อเมื่อสักครู่ได้อธิบายไปนิดนึงแล้วนะคะก็คือมันเป็นรถกระบะไฟฟ้าคันแรกของ Toyota เนื่องจากว่าเรายึดหลัก
อืม อืม
Multi Pathway นะคะ
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยสเปคอาจจะไม่โดนใจของทางลูกค้าในส่วนของ
อืม
private อะไรเงี้ยก็คือเราเข้าเข้าใจว่ามีสิ่งที่ควรจะปรับปรุงเพิ่มขึ้นอีกแต่ณตอนนี้เรา develop มาด้วย
อือฮึ อืม
based on ที่ว่าเรา balance ทุกอย่างแล้วเรา balance ในสิ่งที่
ครับ
develop ได้
อืม
Resource แล้วก็ในส่วนของเทคโนโลยีที่มันจะไปได้
อืม อืม
แล้วก็เราสามารถผลักดันให้รถคันนี้มาใช้งาน ให้ลูกค้าเลือกได้เลย
ได้
ถ้าเราจะต้องไปเริ่มพัฒนาใหม่เนี่ยคิดว่าต้องใช้เวลาเยอะ
อ่า ใช่ครับอือฮึ
ก็เลยอยากจะฝาก รถกระบะไฟฟ้าคันแรกว่าลองทดลองดูก่อน เพราะว่า
อืม
ทีมงานตั้งใจที่จะทำ
อืม
มาก แล้วก็เลยอยากจะให้ลองดูแล้วก็ถ้ามี feedback กลับมา เราจะได้ดูว่าในโมเดลถัดไป เราจะต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ ผม โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กิ๊ฟมากๆนะครับที่สละเวลามา
ค่ะ
นั่งพูดคุยด้วยกันตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะครับของการทำรถยนต์ซึ่งก็อยากจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับหลังจากนี้ถ้าชอบนะครับในคอนเทนต์ของ HeadlightMag ก็สามารถจะกดไลค์กดแชร์กันได้กด Subscribe กันได้นะครับห้าช่องทางที่เราขึ้นเอาไว้บนหน้าจอด้านล่างนี้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณพี่กิ๊ฟมากๆนะครับแล้วก็พบกับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รายการของ HeadlightMag กันใหม่ได้ในคลิปต่อๆไปวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ